สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เบื้องหลังการทำงานพรุ่งนี้นะคะ ที่จะแจกแจกอาหารนะคะพรุ่งนี้ทำอะไรคะคุณแม่
พรุ่งนี้ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ค่ะ
ผัดวุ้นเส้น
วุ้นเส้นได้มาจากศูนย์ข้าวเพื่อหมอนะคะ ที่เขาเอามาให้นะคะ
ค่ะ
พวกเราก็เลยซื้อ อ่า วัตถุดิบนะคะ
วัตถุดิบ
อื่นๆมานะคะ เพื่ออันนี้กำลังเตรียมงานกันนะคะทำกับข้าวพรุ่งนี้นะคะ
ก็
สี่ร้อยชุดอืมประมาณนะคะ
สี่ร้อยชุดนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นจะอยู่ข้างใน
โอเคโมทนาสาธุทุกคนค่ะ
เยอะ โมทนาสาธุนะคะ ขอบคุณนะคะที่ร่วมบุญมา
เบื้องหลังการทำงาน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กับข้าวที่ทำนะคะ แจกสู่ชุมชนนะคะ อ่า ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ หรือผัดก๊วยเซียนเนาะพี่เขียวเนาะ
จ้า
ตอนนี้เครื่องพร้อมแล้วนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ไข่เคยพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็วันนี้คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อยชุดนะคะ เดี๋ยวขอดูปริมาณของก่อนนะคะ ยังไงก็ร่วมบุญมานะ บูรณาบุญนะคะ เพราะว่าตอนนี้ อ่า ศูนย์ข้าวอะไรนะ ศูนย์ข้าวเพื่อหมอนะคะได้บอกบอกมาว่าบางวันนะคะ
ถึงข้าวหมอ
เมื่อวานที่ไปมูลนิธินะคะ ของไม่พอเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นไม่ อ่า เขาเรียกว่าชุมชนไม่ได้ทานข้าวกันเลยนะคะ จนมูลนิธิต้องหาวิ่งข้าวคือผัดหน้างานนะคะ ประมาณสักหนึ่งพัน หนึ่งพันมื้อนะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันท่านนะนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะร่วมบุญมาร่วมมานะคะ เรายังมีกำลังทำกันอยู่เนาะ ก็ช่วยๆกันค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะ สู้ๆ เอาใส่
ถนนทอดยาวสองเท้าก้าวเดิน เมื่อไกลเกินฝันใจมันท้อ ผู้คนมากมายวุ่นวายไม่เคยพอทำไมหนอต้องดิ้นรนสู้ไป เมื่อชีวิตยังมีต้องสู้ต่อ จะไปขอใครทำไมมือเท้าดี สิ่งหนึ่งนายังมั่นคงอยู่ในใจดวงนี้ต้องอดทน อย่าไปท้อ เมื่อชีวิตเราคือการก้าวเดิน ให้เพลินกับฝันอย่าหวั่นไหว ทุ่มเทพลังไปทางหัวใจหากเหนื่อยนักพักกายอย่ารีบเกินหากไม่ตายสู้ไปอย่าไว้วันสักวันฝันของเธอจะเป็นจริง ก้าวตามฝันด้วยใจที่ไม่หยุดนิ่งเธอรักจริง ต้องมั่นคง ฝันที่ตรงนั้ น อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ใจ ขออย่าหวั่นไหว ด้วยหัวใจ ของตัวเราเอง
ตอนนี้เสร็จหรือยังพี่แต่
เสร็จแล้วค่ะ
ได้ทั้งหมดกี่ชุดวันนี้
ห้าร้อยแปดสิบชุดนะคะ
โชว์หน่อยได้ไหม
ผัดวุ้นเส้นกับข้าวโอ้โห
อ่า
ยิ่งใหญ่มาก
นี่นะคะอย่างนี้นะคะ มีข้าวกับผัดวุ้นเส้นนะคะ
ใส่ไข่
แล้วก็มีเฉพาะผัดวุ้นเส้นอย่างเดียวด้วยนะคะ
นี่ค่ะ มีผัดวุ้นเส้นอย่างเดียวถุงนี้
นะคะ
เยอะมาก
อ่านะคะก็คืออย่างนี้
เยอะมาก
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ผัดกะเพรานะคะข้าวผัดกะเพราอีกรอบหนึ่งนะคะพอดีว่าเราได้วัตถุดิบนะคะมาจากอ่าศูนย์ข้าวเพื่อหมอเขามาให้เรานะคะวุ้นเส้นนี่เขาก็มาให้เรานะคะแล้วเราก็มีของที่พวกเรานะคะไปซื้อมาแล้วก็มาคิดเมนูนะคะว่าจะทำอะไรให้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีข้าวผัดกะเพรานะคะแล้วก็วันพฤหัสเราจะทำไก่อ่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อีกนะคะ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อ่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
จะทำเยอะหน่อยนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบชุดนะคะพี่รับทำเส้นทั้งหมดหนึ่งร้อยกิโลนะคะ
เจ็ดร้อย อืม
ก็ใครจะโมทนาบุญมาก็ร่วมบุญมาได้นะคะ
ค่ะ
เมื่อวานได้เงินมาจากพี่โบอีกจากประเทศเยอรมนีนะคะขอขอโทษนะคะต้องบอกว่าขอโทษที่โบไม่ได้อยู่ในมือเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะแต่มาจากพี่โบโอนมาให้พี่รับเรียบร้อยแล้ว ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็โบหมาม้าก็ให้มาอีก
ห้าพันบาทสาธุนะคะ
ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็เพื่อนๆพี่เตยกระจุกกระจิกนะคะก็ส่งมาทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะคะทำให้เขาอิ่มท้องพวกเราเหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยค่ะบอกเลยไม่ต้องไม่ต้องก้มหน้าตาแต่เหนื่อยนะคะทำงานเหนื่อยกันทุกคนอ่อนล้าทุกคนนะคะแต่ ด้วย เราเหนื่อยเอาคำพูดแม่ชีทศพรนะครูบาอาจารย์นะคะมาพูดว่า เราทำเราเหนื่อยแต่เราพักแล้วเราหายในวันนี้
ค่ะ
เราส่งข้าวไปให้เขาอย่างน้อยอะไรที่เราอิ่มเราอิ่มใจเราอิ่มใจทั้งวันนะคะเขาอิ่มท้องเราอิ่มใจงั้นมาสู้ไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
อีกไม่นานคิดว่า โควิดก็น่าจะหายไปนะคะแต่ยังไงพวกเราก็สู้ๆนะ
อืม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
อ่าเป็นกำลังใจทุกคนนะคะฝากดู YouTube ด้วยนะคะ YouTube ที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นในการทำงานนะคะกว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมนะคะต้องใช้แรงกายแรงใจแรงทรัพย์นะคะแรงศรัทธาแล้วก็
ค่ะ ศรัทธาพาทำบุญ ค่ะ ใช่
เขาเรียกว่ามีความเอื้ออาทรนะคะมีน้ำใจต่อกันต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเขาอิ่มท้องเราอิ่มใจนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นพลังเนาะพลังความศรัทธาพลังบุญด้วยกันก็ยังไงก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจทุกคนค่ะบ๊ายบาย
แบ่งปันต่อกัน ค่ะ ใช่ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะศรัทธาพาทำบุญ
ห้าร้อยแปดสิบชุดนะคะในวันนี้โมทนาสาธุค่ะโมทนาค่ะสาธุบ๊ายบาย
อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ใจ ขออย่าหวั่นไหว ด้วยหัวใจ ของตัวเราเอง ฟ้า นอยู่บนนั้น อยู่บนฟ้า ที่แสนไกล จะขอเก็บมาไว้ ในหัวใจ ด้วยตัวเราเอง เย้